ฝากรักลมพามาหาพี่ ทาแป้งรอมาเป็นปี รอไม้ทีแก้มสาวเข้าเลย อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
นักร้องสาวเสียงคุณภาพครับในทีมงานของสอนสุพรรณโชว์น้องเก๋เกษราสอนสุพรรณ
สวัสดีค่ะ ฝากรักลมพามาหาพี่ จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้ ที่คิดถึงตลอดเวลา ไกลไกลใจชิด แนบสนิทฟังแน่นแฟนจ๋า แต่ยามที่อยู่ไกลตา รอ หา โทร ฝากเสียงเพลงซึ้งมาถึงที่ ไม่เคยลืมแม้นาที คำเหล่านี้ครวญครำคำบอก จงเชื่อใจน้องแม่มีสองรักแท้แน่นอน ฝากใจไปอยู่ใต้หมอนให้พี่กอดนอนแทนสาว ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำหอมครวญครำรำพึงเมื่อตึงตึงหลับตึงมันหนาว คอยคนกอดน้องกอดแต่หมอนไม่เหมือนกอดบาง ยามลมมันหยอกมันเย้า ใจเศร้า ให้น้อง โศกี ฝาก ลมพามาหาพี่ ว่า รอมาเป็นปี รอไม่ทีแก้มเศร้าเข้า ลุยอย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามีแฟนแล้ว อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้ว แฟนพี่สาวใด มา คุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
เพลงรักเพลงคิดถึงครับโดยเก๋เกษรานะครับผมผ่านสายตาของท่านไปนะครับกับการ
ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงนะเพลงช้าๆเป็นเพลงแรกนะครับตอนนี้ไปครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคำว่าสถานีรวมรถมักจะวุ่นวายแต่สถานีรวมคนหลายใจมันมักจะวุ่นวายและแฝงไปด้วยความเจ็บปวดครับกับงานเพลงเพลงนี้ที่มีชื่อว่าสถานีรวมรักครับ หนึ่งหนุ่มจากเมืองกาญจนบุรีปัดหนองเสือสอนสุพรรณ
สวัสดีครับ น้องเป็นสถานีจอดใจ มีหัวใจผู้ชายจอดไว้เรียงรายมากมายส่วนหัวใจพี่ไม่มีวาสนาถูกกีดกันต่างๆนานาผ่านชานชาลาจอดจิตใจเคยจอดประจำประจำมาเดี๋ยวนี้ใจดำสไนจึงทำให้กันผิด ส่วนหัวใจพี่ไม่เคยมีพิษแต่ใจน้องก็เลยหมดสิทธิ์เจ็บใจ ก็ใจน้องที่มีเยอะเดี๋ยวนี้ชักเริ่มจะยำแย่ เลยต้องเอาเสียงมาแซะแงะดูให้ถึงข้างใน เอามีดมาเลือเอาเกลือมาใส่ ไม่อยากต่อแย่โอ้ยแม่แม่สีไพร ข้างนอกสดใส ข้างในเป็นรู น้องเป็นสถานีจอดใจ มีหัวใจผู้ชายจอดไว้เรียงรายไปตามดิโน หากใจน้องยุ้ยผูกเป็นผุยพงใจบรรทุกซี่โครงแล้วพาไปส่ง ปลายทาง ขอบใจน้องที่มีเยอะเดี๋ยวนี้ฉันเลิกในยำแย่ ไม่ต้องมาเสียมาแซะแง่ดูถึงทางใด เอามีดมาถือเอาเกลือมาใส่ ไม่อยากต่อแย่โอ้ยแม่สีไข่ ข้างนอกสุขใส ข้างในเป็นรู น้องเป็นสถานีจอดใจ มีหัวใจผู้ชายจอดไว้เรียงรายไปตามที่โน หากใจน้องยุ้ยผูกเป็นผุยพงใจบรรทุกซี่โครงแล้วพาไปส่ง ปลายทาง
ขอบคุณครับนั่นคืองานเพลงสถานีรวมรักนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ฝันของเรา เหมือนกันสักที่ไหนขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปถึงฝั่งฝันเท่านั้นก็พอครับงานเพลงเพลงนี้มีชื่อว่าเขียนฝันไว้ข้างฝาครับ ครับนักร้องสาวประจำทีมงาน อ้อมใจสอสุพรรณครับ
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ ลูกต้องทำให้ ได้เคยบอกแม่ไว้ จำได้ เสมอ จากบ้านวันหา มัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตา เข้าเมืองเพียงดวงเดียว แรกรายได้ที่ใจสอบหา ไม่ต้องให้เรียนมาก็ต้องรีบคว้า รอช้า ไม่ไหว เช่า ห้องโซ ทุกนอน เพื่อรายการจะเก็บเงินมันสักไป ต้องใช้เวลา หลายเดือน หลังคาเรือนรู ข้างเตียงแม่ จักรยานแย่ มีพ่อกันมีหอ อยากมีเสื้อใหม่มา ภาพหลังข้างใจย้ำเตือนมันไม่เลือนแต่คงต้อง รอ เขียนคำหาขอไว้เหมือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้น ยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้มันไกลใจรัก หากฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอย ส่งคืน เขียนคำหาขอ เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้น ยังมี มากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้มันไกลใจรักต่อ หากฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอย ขอบพระคุณค่ะ
ครับนั่นคืองานเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝานะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลายปีแล้วที่ศรเพชรศรสุพรรณจากพวกเราไปแต่สุดท้ายครับสิ่งที่ขาดหายก็ได้รับการเติมเต็ม นักร้องหนุ่มคนนี้ครับเขาไม่ได้มาเพื่อทดแทนแต่มาเพื่อเติมเต็มและสานต่องานเพลงของศรเพชรศรสุพรรณงานเพลงนี้ที่มีชื่อว่ากลับเถิดเลียมจ๋าผ่านน้ำเสียงของมนต์มาลัยแมนศรสุพรรณครับ
เสียงนี้ที่ดังเรียมเอ่ย จำได้หรือเปล่า เสียงนี้เป็นเสียงบอกข่าว ว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ พ่อแม่เองตาย วัวควายไร่ไถนา ไม่มีที่ใครเคยจัดการรีบกลับสุพรรณเสียเถิดเรียน ตามเองจนแทบพวกยุงมาไม้มัน เมื่อเรียวที่อุบัติ ตามหาเองนั้นถึงพรานคนเดียว ก็เจอสุพรรณอย่างหัวนั่งฝันเลยเรียง กลับไปแบบจอแบบเตียงไปคืนหน้า ดีกว่า อยู่ตรง สุพรรณบ้านเราแม้จะเป็นของทุ่ง นา แต่ ยังดีเสียกว่าพอถึงเวลาที่เข้า มาอยู่ อย่าหลงอยู่เลย สวรรค์ กลับคืนบ้านนาบ้านทุ่ง มุ่งสู่สุพรรณเสีย ของนา เรา คน เป็นหญิงชื่อเรียมอยู่บ้างหรือเปล่า หากพบคุณช่วยบอกข่าว คนสุพรรณนั้นเขามาตาม ให้กลับสุพรรณ บ้านเกิดเสียเถิดเจ้า อย่าให้เขาคงติดตามอยู่เลยคนงาม สุพรรณ สวัสดีครับพี่น้อง ชาวสุพรรณบุรีที่รัก วันนี้กลับเจอกับมนต์มาลัยแมนในบทเพลงที่ว่า มีคน ที่เลี้ยงอยู่มา หากพบคุณช่วยบอกทางว่าตกสุพรรณครั้งชาวมาตา เดินเสียเถิดน้องนาง อย่าให้ คอยติดตามอยู่เลยคนงาม จำได้
ปรบมือดังๆสักครั้งเลยครับกำลังแรงใจ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติที่เคารพรักครับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับเราขออนุญาตนะครับรับใช้และนำเสนอครับในหนึ่งบรรยากาศครับวันนี้เรามีนักร้องประกวดนะครับจากช่องไทยรัฐทีวีนะครับจากรายการร้องได้ให้ล้านนะครับมาร่วมด้วยกันแล้วกันนะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับปรบมือดังๆต้อนรับกับนักร้องประกวดท่านนี้สักครั้งหนึ่งครับ แชมป์สิบสองสมัย ตอนนี้เงินรางวัลอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น แล้ว
น้ำโขงแม่ไหลลง สายันตะวันสาดส่อง มองสองฝั่งทางซ้ายและขวา โอ้ยโนก็ขอ ล่องเรือเลียบฝั่งคงคา
ปรบมือดังๆต้อนรับกับนักร้องประกวดท่านนี้สักครั้ง
โอ้เรของน้ำตามท่า โอ้ละนาแสนเปลี่ยวใจเหลือ สาวคนงามอยู่ตามท่า น้องนางมารดต้นยา ทำสวนผักปลูกพริกมะเขือ เมื่อเจอสาวไว้ หัวใจแทบหลุดจากเรือ สาวเจ้านั้นจนเจือลูกทัพเรือทันได้ บ่นา ดอกประดู่ บานแล้วตามแนวฝั่งโขงขอเพียงหนึ่งสองอนงลูกแม่โขงอย่าคิดชัง นอปพ ตชด เขาไกลห่าง นอปข มาขอเพียง
เปิดกล้องดิ
รับรักสักครั้งคนดี สาวอีสานเจ้าแฟน สมคำที่เขาเล่าลือ งานหรือก็ ขยันอย่างนี้ พี่มีแต่ใจ หาจริงไหม คนดี จะมาปลูกรักที่นี่ รักหักที่ หนุ่มกฟผ
แชมป์สิบสองสมัยจากรายการร้องได้ให้ล้าน ทางช่องไทยรัฐทีวีครับนักร้องประกวดท่านนี้
สาวอีสานเจ้าแสนซื่อ สมคำที่เขาเล่าลือ งานหรือก็ ขยันอย่างนี้ มีแต่ใจ หาจริงไหม คนดี จะมาปลูกรักที่นี่รักหักที่ หนุ่มกฟผ
ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปมอบเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ เกี่ยวกาวกรีดการ์ดกันเลยทีเดียว
ขอบคุณมากเลยนะครับดังกว่าไอ้หลายๆตัวที่ออกมาอีกนะ
นั่นแหละ
นี่ขนาดผมแต่งหน้าบางๆนะเนี่ย
โอ้นี่ขนาดบางๆเลยเนี่ย
ครับผมแนะนำตัวให้รู้จักสักนิดครับผมใหญ่วาเลนไทน์สอนสุพรรณครับผมวันนี้นี่แต่งหน้าก็แต่งบางๆชุดนี่ก็ไม่ได้อลังการอะไรมากมายเลย
ชุดไม่ได้อลังการเลย
ขอบคุณมากอันนี้ สวัสดีครับร้อนใช่ไหมครับ ไปโดดน้ำไป
จะชวนที่โดดน้ำเฉย
วันนี้ ลุ้นกันหลายอย่างเหลือเกินนะครับทั้งฝนฟ้าตอนนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้ว
อ่าฮะ
นะครับพอพอมืดๆเราก็จะมองไม่เห็นมันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้น
ครับ
ขอบคุณด้วยครับสำหรับคุณพี่คุณน้องที่มากันตรงนี้
อ่าฮะ
นะครับโดยเฉพาะ คุณพี่ที่นั่งโต๊ะทางซ้ายคุณพี่ครับ คุณพี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งรีบทานอาหารเยอะ
ทำไมฮะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาขึ้นมารำวงด้วยกันเดี๋ยวจะจุกนะครับ
ครับ
แต่ผมบอกตรงเลยคุณพี่ผมดูคุณพี่ตรงนี้แล้วพี่ยังไม่หยุดตักเลยนะครับผมพูดขนาดนี้
กำลังหิวไง
พี่เสื้อฟ้าครับ พี่เสื้อฟ้าครับที่แขนส้มๆที่โผล่มาเลยครับ พี่ครับ
อ๋อ
จะบอกอะไรนิดนึง
ว่า
คุณพี่ครับ สนใจการแสดงด้านหน้าเวทีบ้างเถอะครับ แบบคุณพี่ตักไม่หยุดเลยนะ ทั้งเสื้อลายสีฟ้า แล้วก็เสื้อสีน้ำเงินที่หันนั่งตะแคงข้างตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่เลยนะ ไม่เป็นไรครับเรามาทานอาหารตรงนี้ก็ทานอาหารให้มีความสุขแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็อยากให้ทุกท่านขึ้นมาร่วมสนุกกันบนฟลอร์วงแห่งนี้นะครับกับการแสดงพวกเราศรสุพรรณโชว์ครับวงดนตรีทายาทของหนุ่มนาเสียงเด็กสอนเพชรศรสุพรรณผมเป็นลูกชายคนเล็ก
โอ้โหลูกชาย ของพ่อกูอะกูยังไม่ได้พูดเลยกูยังไม่ได้พูดเลยกูเป็นลูกใครตกใจ
อ๋อ
นี่อันนี้ครับ
ลูก
อ๋ออันนี้เป็นลูกชาย
ลูกจ้าง
อ๋อ
ก็ฟังเพลงกันไปเรื่อยช่วงนี้ขออนุญาตเข้าสู่บรรยากาศของบทเพลงสนุกสนุกกันสักช่วงหนึ่งครับผม
เอาสู่บรรยากาศของความสนุกสนานในช่วงที่สองกันครับกับพวกเราทีมงานสอสุพรรณโชว์ สอสุพรรณมาแล้วจ้า
เดี๋ยวช่วงนี้งานเพลงสนุกสนุกในสไตล์ของลูกทุ่งในช่วงแรกกันไปก่อน อีกสักครู่เดี๋ยวมารำวงด้วยกันนะครับ ไปกันก่อนครับงานเพลงสนุกสนุกจ้า ยาวไป ว่าเมียเมียเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ว่าเมียเมียเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่ก็บอกว่าเมียไม่มี วันเอ่ยวันเพื่อนจะแชร์